สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mindset Hacker พื้นที่ที่พวกเราจะมาร่วมกันแฮกระบบสมอง เพื่ออัปเกรดชีวิตให้ดีขึ้นในทุกๆวันค่ะ คุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมคะ เช้าวันจันทร์ กาแฟพร้อม To Do List พร้อม คุณนั่งลงหน้าคอมพิวเตอร์ด้วยความมุ่งมั่นว่า วันนี้แหละ ฉันจะเคลียร์โปรเจกต์นี้ให้จบ แต่แล้ว ติ้ง เสียงแจ้งเตือน เสียงไลน์ดังขึ้น คุณแค่กะว่าจะหยิบมาดูแป๊บเดียว แค่เช็คว่าใครทักมา แต่พอกดเข้าไป นิ้วโป้งของคุณก็เผลอเลื่อนไปกดแอป Instagram แล้วก็ไถสตอรี่เพื่อน แล้วก็สลับไป TikTok ดูคลิปแมว คลิปเต้น คลิปดราม่า รู้ตัวอีกที ผ่านไป สี่สิบห้า นาทีแล้วค่ะ งานตรงหน้ายังว่างเปล่า กาแฟเริ่มละลาย และที่แย่ที่สุดคือ คุณรู้สึกเพลีย ทั้งที่ยังไม่ได้เริ่มทำงานเลย ความรู้สึกผิดเริ่มถาโถมเข้ามา คุณถามตัวเองว่า ทำไมฉันถึงไม่มีวินัยเลย ทำไมฉันถึงขี้เกียจแบบนี้ วันนี้ Mindset Hacker อยากบอกคุณว่า หยุดโทษตัวเองเดี๋ยวนี้ค่ะ คุณไม่ได้ผิด และคุณไม่ได้ขี้เกียจโดยสันดาน แต่คุณกำลังต่อสู้กับอัลกอริทึมระดับโลก ที่มีวิศวกรหัวกะทินนับหมื่นคน ออกแบบมาเพื่อสิ่งเดียว นั่นคือการขโมยเวลา และแฮกสารเคมีในสมองของคุณค่ะ ใน อี พี แรกนี้เราจะมาเอาคืนค่ะ เราจะมาทำสิ่งที่เรียกว่า Dopamine Detox หรือการล้างพิษโดปามีน เพื่อกู้คืนสมองของคุณให้กลับมาคมกริบ พร้อมที่จะโฟกัสงานยากๆ ให้เสร็จในพริบตา ถ้าพร้อมที่จะแฮกสมองตัวเองแล้ว หายใจเข้าลึกๆ แล้วไปลุยกันเลยค่ะ ก่อนจะไปรู้วิธีแก้ เราต้องรู้ก่อนว่าเรากำลังสู้อยู่กับอะไร ตัวการของเรื่องนี้คือสารเคมีในสมองที่ชื่อว่าโดปามีน โดพามีนค่ะ หลายคนเข้าใจผิดว่าโดปามีนคือสารแห่งความสุข pleasure แต่ในทางประสาทวิทยาจริงๆ แล้วมันคือสารแห่งความปรารถนา desire ค่ะ มันคือสารที่บอกให้เราออกไปล่า บอกให้เราอยากได้อีก ในสมัยโบราณ โดปามีนมีประโยชน์มากค่ะ มันทำให้มนุษย์ถ้ำอยากออกไปล่าสัตว์ อยากหาอาหาร พอทำสำเร็จสมองก็หลั่งโดปามีนเป็นรางวัล นี่คือกลไกการเอาชีวิตรอด แต่ปัญหาคือ ในโลกยุคปัจจุบัน เราไม่ต้องออกไปล่าสัตว์แล้วค่ะ เรามีสิ่งที่เรียกว่าโซเชียลมีเดีย ลองจินตนาการดูนะคะ การไถฟีด TikTok หรือ Reels หนึ่งครั้ง แล้วเจอคลิปตลกๆ สมองคุณจะได้รับโดปามีนปรี๊ดขึ้นมาทันที มันง่ายมาก ไม่ต้องใช้ความพยายามเลย แค่กระดิกนิ้วโป้งก็ได้รางวัลแล้ว เราเรียกสิ่งนี้ว่า cheap dopamine หรือโดปามีนราคาถูกค่ะ เปรียบเทียบกับการทำงานหรือการอ่านหนังสือดูบ้างนะคะ การจะทำงานให้เสร็จหรืออ่านหนังสือจบเล่ม มันต้องใช้ความพยายามสูงมาก ต้องอดทน ต้องคิด กว่าจะได้รางวัล คือความภูมิใจ ก็ต้องรออีกนาน สมองส่วนสัญชาตญาณของเรามันฉลาดแกมโกงค่ะ มันจะคิดว่า ฉันจะไปนั่งทำงานเหนื่อยๆทำไม ในเมื่อแค่หยิบมือถือมาไถ ฉันก็ได้โดปามีนเหมือนกัน แถมง่ายกว่าเยอะ นี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่คุณวางมือถือไม่ได้ สมองคุณเสพติดของง่ายไปแล้ว จนมันปฏิเสธที่จะทำของยาก และเมื่อคุณเสพติดโดปามีนราคาถูกมากๆเข้า ระดับมาตรฐานความสุข baseline ของคุณจะสูงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนคนติดยาที่ต้องเพิ่มปริมาณยา คุณจะเริ่มเบื่อง่ายขึ้น รออะไรนานๆไม่ได้ สมาธิสั้นลง และนี่คือหายนะของการทำงานค่ะ แล้วมันส่งผลเสียยังไงกับชีวิตเราบ้าง นอกจากเสียเวลา อย่างแรกเลยคือ brain fog หรือภาวะสมองล้าค่ะ การที่คุณเสพข้อมูลมหาศาลจากโซเชียล คลิปเต้น สิบห้า วินาที ข่าวดราม่า โฆษณา รูปเพื่อนไปเที่ยว ข้อมูลพวกนี้ไหลเข้าสมองคุณเป็นพันๆเรื่องต่อวัน สมองคุณประมวลผลไม่ทันค่ะ มันเหมือนคอมพิวเตอร์ที่เปิดโปรแกรมค้างไว้ร้อยกว่าหน้าต่าง เครื่องมันจะอืด มันจะค้าง พอคุณจะมาทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ มันเลยคิดไม่ออก ตื้อไปหมด อย่างที่สองคือ motivation deficit หรือภาวะขาดแรงจูงใจ เมื่อคุณชินกับความสุขที่ได้มาง่ายๆ instant gratification เป้าหมายระยะยาวอย่างการเก็บเงิน การเรียนภาษา หรือการเลื่อนตำแหน่ง จะดูน่าเบื่อและยากเกินไปสำหรับคุณทันที คุณจะกลายเป็นคนที่มีความฝันนะ แต่ไม่มีแรงทำ คุณคุ้นไหมคะ และที่ร้ายแรงที่สุดสำหรับชาวออฟฟิศอย่างเราคือ context switching ค่ะ การที่คุณทำงาน ห้า นาที แล้วสลับไปตอบไลน์หนึ่งนาที แล้วกลับมาทำงานใหม่ รู้ไหมคะว่า สมองคนเราไม่สามารถ multitask ได้จริง ทุกครั้งที่คุณสลับหน้าจอ คุณทิ้งตะกอนสมาธิ attention residue ไว้ที่เดิม ต้องใช้เวลาเฉลี่ยถึง ยี่สิบสาม นาทีนะคะ กว่าสมองจะกลับมาโฟกัสได้ลึกเท่าเดิม นั่นแปลว่า ถ้าคุณหยิบมือถือทุก สิบห้า นาที คุณอาจจะไม่เคยได้ใช้สมองเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตลอดทั้งวัน นี่คือสาเหตุว่าทำไมคุณถึงยุ่งทั้งวัน แต่ผลงานออกมานิดเดียว โอเคค่ะ ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมคะ แต่ข่าวดีคือ สมองของเรามีความยืดหยุ่น เราสามารถรีเซ็ตระบบนี้ได้ด้วยการทำ Dopamine Detox ค่ะ การทำ Dopamine Detox ไม่ใช่การเลิกเล่นโซเชียลตลอดชีวิตนะคะ เรายังต้องใช้มันทำงานเนอะ แต่มันคือการอดชั่วคราว เพื่อปรับความไว sensitivity ของตัวรับโดปามีนให้กลับมาเป็นปกติ เหมือนเวลาคุณกินหวานมากๆมาตลอด ลิ้นคุณจะไม่รู้รสหวานของผลไม้ แต่ถ้าคุณงดน้ำตาลสักหนึ่งอาทิตย์ ผลไม้ธรรมดาดาก็จะหวานเจี๊ยบชื่นใจขึ้นมาทันที หลักการเดียวกันเลยค่ะ วันนี้เรามีchallenge ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาฝากทุกคนค่ะ อยากให้ลองทำในวันหยุดนี้เลย กฎเหล็ก สาม ข้อของการแฮกสมองคืนมีดังนี้ค่ะ กฎข้อที่ หนึ่ง no screens งดหน้าจอทุกชนิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ ปิดมือถือ ปิดคอม ปิดทีวีให้สนิท ถ้าจำเป็นต้องติดต่อฉุกเฉิน ให้เปิดเสียงเรียกเข้าไว้เท่านั้น แต่ห้ามต่อเน็ต นี่คือการตัดท่อส่งโดปามีนหลักออกจากชีวิตค่ะ กฎข้อที่ สอง no cheap pleasure งดความสุขสำเร็จรูป นอกจากหน้าจอแล้ว งดการฟังเพลง ยกเว้นเพลงบรรเลงเพื่อสมาธิ งดการกินของหวาน junk food งดการช้อปปิ้ง งดวิดีโอเกม เราต้องการให้สมองหิวโหยความสนุกค่ะ กฎข้อที่ สาม be with boredom อยู่กับความน่าเบื่อ ข้อนี้สำคัญที่สุดค่ะ คุณจะทำอะไรได้บ้าง เขียน journal เดินเล่นในสวนโดยไม่ใส่หูฟัง อ่านหนังสือที่เป็นเล่มกระดาษ ทำความสะอาดห้อง นั่งเฉยๆ มองผนังห้องก็ได้ค่ะ หัวเราะเบาๆ ฟังดูน่าเบื่อใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ คือจุดประสงค์ค่ะ ขอเตือนไว้ก่อนเลยนะคะว่า ช่วง สองถึงสาม ชั่วโมงแรกคือนรกค่ะ คุณจะรู้สึกกระสับกระส่าย มือคุณจะคว้านหาโทรศัพท์โดยอัตโนมัติ คุณจะรู้สึกว่า โอ๊ย เบื่อจะตายอยู่แล้ว ทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้ สมองของคุณจะเริ่มประท้วงค่ะ มันจะส่งเสียงบอกว่า ขอเช็คงานนิดนึงน่า เดี๋ยวตกข่าวนะ แค่ ห้า นาทีเอง จังหวะนี้แหละค่ะ ให้คุณบอกตัวเองว่า นี่คือสัญญาณว่ามันกำลังได้ผล ความเบื่อไม่ใช่ศัตรู แต่คือปุ๋ยของความคิดสร้างสรรค์และสมาธิ เมื่อสมองไม่ได้โดปามีนจากโซเชียล มันจะเริ่มดิ้นรนหาโดปามีนจากแหล่งอื่น และแหล่งอื่นที่ว่าคืออะไร คืองานหรือกิจกรรมตรงหน้านั่นเองค่ะ สังเกตไหมคะว่า เวลาไฟดับหรือเน็ตตัด จู่ๆเราจะขยันจัดห้อง หรือหยิบหนังสือเก่ามาอ่านได้หน้าตาเฉย เพราะเมื่อไม่มีของง่ายให้เสพ สมองจะยอมทำของยากเพื่อแก้เบื่อ วินาทีที่คุณรู้สึกเบื่อสุดขีด คือวินาทีที่สมองคุณกำลังรีเซ็ตค่า baseline ให้ต่ำลงค่ะ อดทนผ่านจุดนี้ไปให้ได้นะคะ เมื่อครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นค่ะ ตอนที่คุณหยิบงานมาทำ คุณจะรู้สึกว่ามันยากน้อยลง คุณจะอ่านหนังสือได้นานขึ้นโดยไม่วอกแวก คุณจะมีความสุขกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เช่น รสชาติกาแฟ หรือลมเย็นๆ ได้มากขึ้น เพราะตอนนี้สมองคุณไวต่อความสุขแล้วค่ะ ไม่ต้องพึ่งโดปามีนแรงๆ จาก TikTok อีกต่อไป หลังจากจบคอร์สนี้ไม่ได้แปลว่าให้กลับไปไถมือถือเหมือนเดิมนะคะ แต่ให้ใช้กฎ create before consume ตื่นเช้ามา อย่าเพิ่งจับมือถือ ให้ทำงานสำคัญที่สุดให้เสร็จก่อน create แล้วค่อยให้รางวัลตัวเองด้วยการเล่นโซเชียลทีหลัง เปลี่ยนโซเชียลจากเจ้านายให้กลายเป็นแค่ของรางวัลค่ะ จำไว้นะคะ สมาธิคือสกุลเงินที่แพงที่สุดในยุคนี้ ใครที่คุมสมาธิได้คนนั้นชนะ อย่าปล่อยให้ใครมาขโมยเวลาชีวิตของคุณไป ยึดอำนาจคืนมา เพราะคุณคือเจ้าของสมองนี้ ถ้าใครลองเอาไปทำแล้วผลลัพธ์เป็นยังไง อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ หรือถ้าใครรู้สึกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันโหดไป ลองเริ่มจากปิดมือถือ หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนอนคืนนี้ก็ได้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม Mindset Hacker แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ